ตอนนี้นะคะใครที่มารอ กับ คุณปอนด์ณราวิชญ์ เลิศรัตน์โกสุม และคุณปอนก็กำลังมาแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับปอนด์ณราวิชญ์เลิศรัตน์โกสุมค่ะ ทักทายเลยวันนี้เต็มที่พวกเขาเนี่ยมารอคุณตั้งแต่6 โมงเช้าเลย
ครับผมก็สวัสดีนะครับทุกคนก็คิดถึงทุกคนนะครับผมก็ดีใจที่ได้มาเจอเพราะว่าก็เห็นตั้งแต่เช้าแล้วว่ามีคนมารอเยอะมากๆครับ
แล้วเนี่ยมี上鲜花表示感谢นะคะก็คืออยากให้น้องปอนได้แบบ หล่อๆแบบนี้เราก็ต้องมีดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวฝากทีมงานแล้วกันขอฝากทีมงานฝากหรือถ่ายภาพก่อนไหมคะงั้นขอถ่ายภาพสักช็อตหนึ่งของน้องปอนก่อน วันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอกันแบบใกล้ชิดแบบนี้เคยแบบมีใกล้ขนาดนี้ไหมคะ
ครับผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบมี
我也吃过了那个比较喜欢的叫就是早茶的比较喜欢。
ขนมจีนกุ้งอะไร
นอกจาก ขนมจีนกุ้งโอ้ยโอ้ย
西安的饺子就是挺喜欢的。
ชี่เตนจีอะไรนะครับ
<laughs> อะไรนะอะไรนะเอาใหม่
西安饺子，
ชี่เจียวจื้อก็คือขนมจีนกุ้งใช่ไหม
ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับชี่เจียวจื้อ
อะไรอะไรอีกที่ค่ะ
然后今天已经看了菜单，然后觉得今天一定要吃一
ค่ะ เป็นเมนู signature ของ yonny นะคะทั้ง3 เมนูนี้นะคะเริ่มที่รับอันไหนก่อนอ่ะ
ครับ โอ้ยจริงๆแล้วผมว่าทุกคนนี่เหมาะกับอันนี้สุดแล้วเผ็ดร้อนเผ็ดร้อน
บอลเลือกเลย อันไหน เผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนสูตรเด็ด
招牌热酱是这里。
ด้านนี้ด้วยไม่เห็นด้านนี้ไม่เห็นด้านอันไหนนะ
อะไร เนี่ยเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนอัน
สูตรเด็ด
สุดเด็ดเหมาะกับแบบไหนเหมาะกับคนแบบ
เหมาะกับคนฮอตฮอตแบบทุกคนอยู่แล้ว
คนฮอตฮอตแบบทุกคนนะคะ ยังไงสูตรโบราณเนี่ยเขาจะเป็นสูตรที่ค่อนข้างจะ original
original ใช่ครับใช่
ท้องถิ่นจากประเทศจีนเลย
ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าสำหรับ
เอ๊ะ
คนที่เหมาะกับการทานสูตรนี้ก็ อาจจะอายุประมาณแบบ
ยังไงคุณจะบอกว่าคนที่นี่เขาไม่ Gen Z หรอ
อายุประมาณผมไง
เอ้
โอ้โห
ย
ใจเย็นเนี่ยใจเย็นเนี่ยยังไม่ทันได้แบบพูดเลย
ยังไม่ได้แบบฟันธงเลยนะก็คือแบบทำงานก็ได้วัยรุ่นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็สำหรับคนที่แบบว่าทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมใช่ที่เหมาะสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงวัยครับผมใช่
เฮ้ยอย่าอย่างนั้นดิอย่าอย่างนั้นแบบจริงๆมันก็
ไม่
general
ใช่ general ทั่วไปก็ได้แต่หมายถึงแบบว่าคนที่แบบว่าทานเผ็ดแบบไม่เก่งเลยอะไรอย่างนี้ใช่ครับใช่ครับใช่
เอ อ เออ แล้วเด็กๆ ลูกหลานของเราใช่ไหมคะแบบว่าน้องๆหนูๆวันไหนใครแบบปอนจะพา
ครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ลองมายอนนี่สาขาแรกในไทยนะครับผมที่เซ็นทรัลเวสเกตก็รับรองว่าอร่อยแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีถึง 3 รสชาติด้วยกันก็ 3 ระดับที่สามารถเลือกได้ว่าชอบทานเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมากครับผมใช่
喜欢玩什么运动？是喜欢做什么？
เรามีของรางวัลด้วยนะเดี๋ยวทีมงานเราจะแจกรางวัลตรงนี้นะคะเป็นถุงผ้านะคะรักโลกของเราของยอนนี่แป๊บนึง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 เดี๋ยว等一下等一下ขอนับได้ไหมขอนับ1 2 3ก่อนได้ไหมคะทุกคนจะได้มีสิทธิ์ ยกมือดีไหมดีไหมขอนับ1 2 3เนาะ so 啊我数一二三นะโอเคนะหนึ่ง一二三ก็ต้อง ทีมงานค่ะน้องปอนค่ะช่วยพี่ด้วยค่ะทีมงานค่ะเป็นใครเอ่ย那个是这位是吗ไหนๆนะคะทีมงานบอกว่าท่านนี้นะคะงั้น คำตอบของคุณคืออะไรคะ
ปอนชอบเล่นบาสเกตบอลค่ะ
จริงไหมคะคำตอบสุดท้ายไหมคะ
จริงค่ะ
ชัวร์นะคะ
ชัวร์ค่ะ
แม่นใจเลย
มั่นใจ100%ค่ะ
รู้ได้ไงอะครับ
ติ ก็เป็นแฟนบอลไม่ใช่เป็นแฟนคลับบอลไง
อะไรนะ
แซวแซวถูกถูก
ก็เป็นแฟนคลับบอลค่ะ
ยังไงคะ
ถูกครับถูก
ถูกต้อง
采访的时候可以说了
อะอะไรนะ สีประจำตัวไม่ใช่สีที่ชอบอ่ะ
ยังไงดีอะหรือว่าจริงๆคุณแอบเป็น colorful หรือเปล่า
อ๋อแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนที่บีบมาเขาบอกว่า เป็นสีที่ชอบ
คุณบีบยังไงนะที่ฉันจำไม่ได้
อ๋อปลานึ่งค่ะ
ฮะ
ปลานึ่ง
ปลานึ่ง
แต่จริงๆแล้วอยู่ใน category
ที่ชอบทานบ่อยๆ
ที่ชอบ
ขนมจีบกุ้งขนมจีบกุ้ง
ใช่แต่ว่า ไม่ใช่มันแบบเป็นประเภทไง
เออ
เป็นประเภท
ติ่มซำ
เออ
ไปใหญ่แล้วนะ
อ๋อแล้วตีเหรอ
ไม่ใช่เป็นประเภทเป็นประเภทชนิดเช่นแบบว่า อาหารจีนอาหารไทย อาหารญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นแล้วก็มีแบบว่า
เออ
กุ้งเทมปุระ
ไม่ใช่
เอ้ย
สมมติอ่ะ สมมติเดี๋ยวกำลังนึกอยู่
ขอนึกแป๊บนึง
สมมติถ้าเราแตกเข้ามาจะเป็นอาหารอีสาน อาหาร
ไข่เจียว
ใกล้ละใกล้ละ
ชนิดประเภทอาหารประเภทอาหารไม่ใช่อาหาร
ใกล้ออกทะเลละ เอออยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน อาหารทะเล
ใช่ครับใช่โอ้โห
ใช่ไหมถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
是海鲜的。
ค่ะซีฟู้ดเป็นไฮเซียนใช่ไหมคะ เป็นพวกอาหารทะเลใช่ไหมคะ quiz กันค่ะ
ครับผม
现在我们就开始那个玩个游戏，是给方问个问题，然后给粉丝们是回答问题，然后如果回答的正确的话，会得到。
นะคะท่านแรกเรียบร้อยไป คราวนี้ค่ะน้องปอนนอกจากเราเนี่ยเล่นกีฬาแล้วนะคะ คราวนี้ เขาบอกว่าปอนมีสีประจำตัวด้วยอ่ะ เออ เอ๊ะวันนี้ก็ใส่สีอะไรนะอ่ะสีประจำตัวปอนคือสีอะไรคะ
他喜欢是哪个颜色？
โอ้ขอนับก่อนนะ ขอนับใช่ใช่ยังไม่ได้นับเลย โอเคอ่ะปอนนับให้พี่หน่อยหนึ่งสองสามให้พี่หน่อย
หนึ่งสองสาม อะไรนะแบบนับไม่บอก นับไม่มองผมแบบนับอย่างเงี้ยคุณปาครับ
เออขออีกรอบหนึ่งอ่ะ
ให้พี่ทีมงานช่วยด้วยเพื่อความแฟร์ไงเราอยากให้ทุกคนได้แบบได้เหมือนกันเราไม่อยากเลือกเองอ่ะ
เพื่อความแฟร์ ถูกต้องอ่ะ
ใช่
อ่ะให้พี่ทีมงานช่วยเลยค่ะ我们的人员可以选那个选哪位吗ให้ทีมงานตั้งไหนคะ โอ้โหคุณคือผู้โชคดีค่ะอ่ะ ยังไงคะสีอะไรคะ ส้มค่ะ สีส้ม ให้โอกาสตอบอีกสักหนึ่งรอบ ปอนเริ่มแบบขยิบตาแล้วนะ我们的礼品送给我们的幸运者นะคะ พี่รามได้บอกน้องๆยังพี่รามได้บอกน้องๆยังว่าปอนชอบอาหารทะเล บอกเรียบร้อยแน่แล้วนะคะ โอเคแล้วก็เล่นเกมกันแบบหอมปากหอมคอนะคะ แน่นอนเลยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะยังอยู่กันยาวๆเพราะว่าเดี๋ยวปอนเนี่ยเขาจะเข้าไปทาน对的对的
平时这个一般是用那个橙色的，但是喜欢的颜色就是灰色的。
อืมนะคะคราวนี้ก็รู้กันแล้วนะคะว่าปอนชอบทั้งส้มดำแล้วก็ขาว
对。
คราวนี้ค่ะมาเรื่องอาทานอาหารบ้างเมนูสุดโปรดเมื่อกี้จำได้เปล่าจำได้เปล่าเมื่อกี้ปอนพูดด้วย เอ้ย เมนูสุดโปรดของปอนคืออะไร
最喜欢的菜单是哪个？
นับค่ะปอนค่ะปอนปิดตาก่อนปิดตาให้พี่ก่อนแล้วนับหนึ่งสองสามให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
คน ดิฉันบอกเลยนะว่าทีมงานเราก็ทำงานหนักมาก ท่านนี้นะคะเอาพี่กว้างๆเลยนะคะ น้องปอนขอน้องปอนอาจจะต้องนานสักนิดนึงนะคะ那最后的环节呢，可以邀请我们各位领导呢，邀请各位领导。
ร้อนได้หน่อย